สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวสามัคคีสุผู้สุคน แล้วแลงวานนี่ 2 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี่ดี เขาดีพี่น้อง ลาวสามัคคี เขาหมดทุกลาวได้เลย 6 ได้ 5 รูด 1 จอพี่น้อง เขาตัวกลับอันหนึ่ง 16 เป็น 61 เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 1 ก่อนสิเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง ขอเบิ่งกับมื้อวานก่อนมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 31 มื้อวานนี่พี่น้อง ที่ 31 พฤษภา 2567 ลาวสามัคคี เขารูด 7 พี่น้อง ได้ 2 7 ลาวอาเซียนเขารูด 6 แต่ 6 ได้สองอย่าง ได้สองเด้งได้พี่น้อง ได้ 86 กับ 69 พี่น้อง ลาวสามัคคี VIP เขารูด 8 ได้ 8 ได้ 98 ลาว VIP เขารูด บ่ได้เขารูดพี่น้อง ลาวสามัคคี VIP เข้าตัวเจาะพี่น้อง 16 เป็น 61 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเจาะ ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP เข้า 7 พี่น้อง ได้ 37 ตกลงก็ได้ 1 2 3 4 5 ได้ 6 ได้ 5 5 รูด 1 จอพี่น้อง เอ้า บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 1 มื้อนี้เด้อพี่น้อง รุ่นมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เอารัฐบาลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้รัฐบาลกำลังเปิดอยู่ เบิ่งชมรัฐบาลไปนำที่นั่นพี่น้อง ให้เลขพี่น้องไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เลขให้เบอร์พี่น้องไปนำ เอา ลาวสามัคคีจับคู่ 61 62 62 68 วิ่ง ติงขานั่นสิดอกพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ขานั่นติง 68 วิ่ง วิ่ง 61 61 วิ่ง วิ่ง 61 กลม 61 รอง 62 68 ลาวอาเซียน อาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ 34 34 34 37 37 37 92 วิ่ง 34 34 วิ่ง กลม 34 รอง 37 รอง 29 92 ลาวสามัคคี สามัคคี ไอพี จับคู่ จับคู่ 41 41 41 แล้วก็ 41 34 34 40 40 วิ่ง วิ่ง 41 41 วิ่ง กลม 41 รอง 34 40 ลาว VIP VIP จับคู่ 67 25 25 12 วิ่ง 67 วิ่ง 67 วิ่ง กลม 67 25 รอง 21 12 รอง VIP 85 35 38 วิ่ง 85 วิ่ง 85 วิ่ง 85 กลม 85 รอง 35 38 เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อวันนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว มื้อนี้ มื้อเช้านี่แตกดีพี่น้อง มื้อแลงนี่ก็รวยอีกมื้อวานก็แตกดีแล้ว นี่เข้าจอนะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 1 มิถุนายน 2567 จับคู่ 61 62 68 วิ่ง 61 กลม 61 รอง 62 68 ลาวอาเซียน 34 37 92 วิ่ง 34 กลม 34 รอง 37 92 ลาวสามัคคี VIP 41 34 40 วิ่ง 41 กลม 41 รอง 34 40 ลาว VIP 67 25 12 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 25 12 ลาว VIP 85 3 35 38 วิ่ง 85 กลม 85 รอง 35 38 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง ได้เข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคน ร่ำๆรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี